สวัสดีค่ะพบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ วันนี้ก็ได้ไปเก็บมาจากบ้านพี่สำนะคะ ที่ บ้านสร้างทองนะคะ ก็ได้มาเยอะเลยค่ะ ก็เลยจะมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายการอร่อยครบเครื่องบายเฟื่องฟ้านะคะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ล้าง ล้างยางออกนะคะ แล้วเราก็จะเลือกลูกสุกนะคะ มาทำน้ำมะม่วงหาวกันค่ะ นี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เฟื่องก็จะเลือกลูกสุกๆนะคะ นี่ก็จะเอามาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่จะได้ออกมาเยอะๆนะคะ นี่ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาต้มนะคะ สรรพคุณลูกสุกนี้ก็จะเน้นในเรื่องการนอนหลับดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้เฟื่องก็เคยลองมาหลายรอบแล้วนะคะ เคยลองทำทานแต่ ทำไม่เยอะขนาดนี้ค่ะ ทำทีละแก้วสองแก้วนะคะ ก็ทำทานเอง ปกติเฟื่องจะเป็นคนที่ตื่นกลางดึกบ่อยๆนะคะ ก็เลยลองมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ทานดูค่ะ กลางคืนก็หลับสบายเลยค่ะ คือหลับถึงเช้าเลยค่ะ ไม่ไม่ตื่นกลางดึกนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับยากนะคะ ลองทำทานกันได้นะคะ ลองดูค่ะ เผื่อจะถูกกับเรานะคะ อันนี้เฟื่องลองหลายรอบแล้ว ก็เลยอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ ค่ะ นี่ แล้วก็เอามะม่วงหาวมะนาวโห่ลงหม้อนะคะ หม้อต้ม ค่ะ ตอนนี้เฟื่องก็ต้มน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เนื้อยุยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาน้ำออกอีกทีนึงนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นลูกที่ยังไม่สุกนะคะ นี่แบบนี้ก็จะเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยกินก็จะรู้รสชาตินะคะ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่เคยลองนะคะ ต้องลองนะคะ อันนี้ใครที่กำลังง่วงนอนอยู่นี่ ลูกเดียวนี่ตาสว่างเลยค่ะเพื่อนๆ กินกับพริกเกลือค่ะ หรือว่า ทำน้ำปลาหวานใส่พริกใส่เกลือใส่ผงปรุงรส อันนี้เฟื่องก็เคยกินทั้งสองแบบนะคะ กินทั้งแบบน้ำมะม่วงหาว แล้วก็ทั้งลูก ดิบลูกยังไม่สุกอย่างนี้นะคะ ก็อยากมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ เผื่อสนใจ ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจี๊ดนะคะ <laughs> ลองกินดูนะคะ เมื่อ จากเมื่อกี้ที่เฟื่องต้มไว้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนั้นเฟื่องดูเวลาก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งค่ะ นะคะ นี่ก็เนื้อก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่เริ่มเละแล้วค่ะ นี่เฟื่องก็จะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่เราก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ นี่ก็เป็นที่กรองนะคะ ตรงนี้ก็ เอาไว้รองน้ำกรองนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปกรองน้ำค่ะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ นี้แล้วก็ ใช้ทัพพีนะคะ ขยี้ขยี้ค่ะ เอาแต่น้ำออกนะคะ ยีเนื้อไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จนหมดนะคะ หมดก็ตักมาใหม่ นี่นะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เฟื่องกรองเอาแต่น้ำมานะคะ นี่ก็ได้มาแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ น้ำตาลนี้ก็แล้วแต่ความชอบหวานหรือไม่หวานนะคะ นี่ก็เติมทีละน้อยๆนะคะ เติมทีละน้อยๆดูรสชาติก่อนนะคะ เกลือค่ะ เกลือก็ประมาณ ครึ่งช้อน หรือว่าก็ดูค่ะว่าถ้ามันเปรี้ยวมากก็เติมอีกหน่อยนึง หรือว่าถ้าน้ำมะม่วงหาวที่อย่างนี้นะคะ ถ้ามันเข้มข้นไปแล้วก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มได้ค่ะ นี่นะคะ ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คนน้ำตาลกับเกลือละลายส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ ก็พอให้น้ำตาลละลายก็ทานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ คนไปเรื่อยๆก่อนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ น้ำตาลละลายก่อน น้ำตาลยังไม่ละลายเลย ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองชิมรสดูค่ะ ถ้าเกิดว่ามันยังเปรี้ยวอยู่ หรือว่ามันเข้มข้นอยู่ก็เติมตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะคะ ชอบหวานก็เพิ่มหวานอีกหน่อย ใส่น้ำตาลเพิ่ม ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องเติมเพิ่มค่ะ นี่เดี๋ยวเฟื่องก็จะลองชิมดูนะคะ ว่าของเฟื่องนี้โอเค รสชาติประมาณนี้หรือเปล่านะคะอืม นี่ค่ะ สีเข้มข้นมากค่ะ รสชาติที่เฟื่องปรุงเมื่อกี้นะคะ มันก็จะออกรสเปรี้ยวหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบหวานก็ต้องเติมน้ำตาลอีกนะคะ เฟื่องอาจจะชอบประมาณรสเปรี้ยวหน่อยก็อาจจะประมาณนี้ค่ะ ก็ของเฟื่องก็โอเคแล้วนะคะอืม คืนนี้คงได้นอนหลับฝันดีแน่เลยค่ะ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆที่นอนไม่หลับนะคะ ลองทำทานดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟื่องฟ้า Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ